สวัสดีครับผม เหนียวขอคนบ้านนอกครับ พามายามกลับครับผม บ่ได้ให้เบิ่งตอนใส่หรอกครับ มาลุ้นนำกันตอนเช้าเลยครับผมว่าสิหมานบ่ ตะเว็นฮอมขึ้นครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ หนทางยังอีกยาวไกลครับผม ผมติดตามผู้ใดไว้ ผมก็สิพยายามเข้าไปรับชมครับผม ว่างจากเฮ็ดงานก็เข้าไปเบิ่งให้ครับผม ผู้ใดผ่านกดแล้วก็สิเบิ่งแบบบ่ข้ามโฆษณาให้ครับผม ไปลุ้นนำกันครับ หมายเฮาก็เป็นไฮ่มันคือเก่าแล้วครับผม ไปลุ้นนำกันครับ กับ 14 หลังครับผมมื้อนี้ ใส่บ่แล้วครับ ไปเฮ็ดงานก่อนครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ครับ ฮอยมัน หลังแรกครับผม หงายท้องครับ ลัก ลั่นอยู่ครับผม บ่เห็น พลาดครับผมหลังแรก เบิ่งหลังอื่นต่อครับผม ยังครับพี่น้อง อ๋อ นี่ครับ ครับผม ใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวเก็บครับ บ่ตาย แต้มแรกมาแล้วครับ ใหญ่เติบครับผม ป่าหญ้าคาครับผม บ่เข้าครับผม เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ โอ้ พี่น้อง แต้มสองครับผม แต้มสองครับ ใหญ่เลยครับผม ครับผม แต้มสองครับ ครับผม เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวย้อนแสงครับ นี่ครับ แต้มสอง ไปต่อครับ หมานหมานแล้วครับ หากลับบ่เห็นพี่น้อง หมายป่าหญ้าคาครับผม นี่ครับ ขอดหญ้าไว้แนวนี้ครับผม โอ้ย ขึ้นครับ ครับผม โบราณครับผม เก็บกันครับ อยู่นำกันต่อครับผม การพี่น้อง โอ้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยว หมดครับ นี่ครับผม แต้มสามครับ ไปต่อครับผม หลังว่างหันก็พลาดครับผม บ่ได้พลาดให้เบิ่งครับ มาลุ้นกันอีกครับผม บ่ลั่นครับผม บ่เอาเลย มาใส่แต่บ่ายโมงพุ่นครับผม เฮ็ดงานครับ งานบ่าย 3 โอ้ เพื่อมันเอามือครับ เดี๋ยวเขาเก็บกลับก่อนครับผม อ๋อ มันจะเป็นจั่งซี้ครับผม เอาเหยื่อไปกินแต่ว่ามันหยับเข้ามาครับผม บ่ลั่นครับ ไปต่อครับผม ใกล้สิเบิดแล้วครับผม เหลือบ่กี่หลังแล้วครับ โอ้ แต้มสี่พี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้ มาแล้วครับ แต้มสี่ บ่ใหญ่ครับ ใส่บ่ใหญ่ เก็บก่อนครับผม หมดครับ ครับผม แต้มสี่ครับ หมานอยู่ครับผม 14 หลัง ได้แล้วสี่ครับ เหลือบ่กี่หลังแล้วครับผม ไปต่อครับผม สุดท้ายแล้วครับผม บ่เอาเลยครับ โอ้ย เดี๋ยวจั่งสิไปนับเบิ่งกับครับผมว่า มันครบบ่ ถ้าบ่ครบ สิได้ไล่หา ย่างหาครับผม บ่เอาเลยครับผม นี่ครับ ต้นไม้เขาใส่หลายรอบแล้วครับผม ซองกาแฟกับนี่ก็ใส่ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปนับเบิ่งกับครับผม นับเบิ่งกับนะครับ ครบบ่ หนึ่ง ครับผม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 12 หลังครับ หายไปสองครับ ออกไปนำหามันครับผม ไปครับผม จักอยู่หม่องใดพี่น้อง เปิดหาก่อนครับ มาใส่แต่เว็นแล้วบ่ได้หมายครับผม ย้านคนมาลักครับผม นี่บ่พี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง เจอแล้วครับผม โอ้ย ติดพร้อมครับผม เอาละครับ ไงเลยครับนี่ก็ได้ เออ เดี๋ยวๆ โถ เดี๋ยวครับผม ครับผม ว่ามันหมาหน่อยครับผม คุ้มเลยครับผม เอ้ย หาแต้มครับ หมานๆ ครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่บ้านเลยครับผม มาใส่แต่เว็นเหมือนครับ ว่ามันสิบ่ติด ยาปรับผ้านุ่มครับผม ครับ ไปสรุปผลงานอยู่บ้านครับผม กลับมาแล้วครับผม สรุปผลงานครับผม กับ 14 หลังครับ ห้าแต้มครับ ใส่ใหญ่ๆ เลยครับผม ใส่สวยครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ฟ้าวๆ ครับผม ใส่แล้วก็ไปเฮ็ดงานครับ เลิกงานมาก็บ่ได้ไปยามหรอกครับ ไปยามตอนเช้าเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม คนบ้านนอกครับ หมานอยู่ครับผม